สวัสดีค่ะ ปิ๊กเล่าเรื่องในวันนี้ ขอเสนอนิทานเรื่อง ผัวเห็นแก่ตัว ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ๊กเล่าเรื่องด้วยนะคะ แสงแดดยามรุ่งเช้า สาดลอดหมอกบางๆ ที่ปกคลุมทุ่งนาเขียวขจี เสียงไก่ขันแข่งกันดังมาจากหลายบ้าน รอบๆมีเสียงนกร้อง เสียงเด็กเล็กหัวเราะวิ่งเล่นกันตรงคันนา บรรยากาศเรียบง่ายของหมู่บ้านชนบทที่ผู้คนยังพึ่งพาแรงงานและผืนดินทำมาหากิน กลางทุ่งนานั้น มีบ้านไม้ยกพื้นเล็กๆ หลังคามุงด้วยหญ้าคา ฝาบ้านทำจากไม้เก่าๆ ดูทรุดโทรมตามกาลเวลา แต่ภายในบ้านกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่ง ในบ้านนั้นมีหญิงสาวชื่อคำแพง หญิงวัย30 ต้นๆ รูปร่างผอมแต่แข็งแรง ผิวคล้ำแดดเพราะทำไร่ทำนามาทั้งชีวิต ดวงตาเธอเป็นประกายของคนที่ผ่านความเหน็ดเหนื่อยมามาก แต่ยังแฝงด้วยความอ่อนโยน เธอขยันขันแข็ง ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เพื่อหุงหาอาหารให้ผัวลูก และเตรียมของสำหรับไปนา เช้านี้คำแพงนั่งซักเสื้อผ้าเก่าๆของลูกทั้งสอง อยู่ที่ลำธารหลังบ้าน มือที่กล้านแต่มั่นคง ถูผ้าไปพลาง ก็มองดูลูกๆวิ่งไล่จับกันอย่างมีความสุข เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน ถึงจะเหนื่อย แต่ความสุขของลูกคือแรงใจที่ทำให้เธอไม่เคยท้อ ตรงกันข้าม ภายในบ้านไม้หลังเดียวกันนั้น มีชายคนหนึ่งนอนบนเสื่อเก่าๆ ชายคนนั้นก็คือหมิง ผัวของคำแพง ชายวัย30 ปลายๆ รูปร่างอ้วนลมพุง ผิวไม่กล้านแดดเหมือนผู้เป็นเมีย เพราะแทบไม่ค่อยออกแรงทำงาน ดวงตาเขามักกวาดมองไปรอบๆ ด้วยสายตาอยากได้อยากมี เสื้อผ้าที่ใส่ถึงจะไม่ใช่ของแพง แต่ก็พยายามเลือกสิ่งที่ดูดี ไม่ให้คนในหมู่บ้านมองว่าตนต่ำต้อย หมิงเป็นคนปากจัด ชอบบ่นชอบด่าถ้าอะไรไม่ถูกใจ สำคัญที่สุดคือ เป็นคนเห็นแก่ตัว เอาแต่ใจ ไม่เคยคิดแบ่งปันหรือเสียสละให้ครอบครัว เขามักจะอ้างว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ไม่เคยทำหน้าที่นั้นจริงๆ เสียงบ่นของหมิ่งดังขึ้นทันทีที่ลุกจากเสื่อ โอ๊ย เบื่อวะ ชีวิตกูมันจนจังวะ อยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆ อยากกินของดีๆ อย่างคนในตลาด แต่ต้องมาติดอยู่บ้านไม้เก่าๆแบบนี้ คำแพงที่กำลังซักผ้าอยู่ ได้แต่ก้มหน้าฟังไม่กล้าโต้ตอบ เธอรู้ดีว่าถ้าพูดขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็จะโดนด่าไม่หยุด ทุกการกระทำของทั้งคู่สะท้อนให้เห็นชัดเจน เมียที่ขยันและอดทน กับผัวที่เกียจคร้านและเห็นแก่ตัว อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน แต่หัวใจกลับต่างกันสุดขั้ว ในหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านต่างรู้สึกสงสารคำแพง แต่ก็ได้แค่พูดกันลับหลังว่าคำแพงมันอดทนจริงๆ มีผัวแบบนั้นยังทนได้ น่าสงสารนัก ฤดูเกี่ยวข้าวมาถึงแล้ว ทุ่งนาที่เคยเขียวขจี บัดนี้เปลี่ยนเป็นสีทองสุกปลั่ง ชาวบ้านต่างช่วยกันเกี่ยวข้าวอย่างแข็งขัน ทุกบ้านต่างเก็บรวบรวมเมล็ดข้าวใส่ยุ้งไว้เป็นเสบียงสำหรับปีหน้า รวมทั้งเก็บบางส่วนไปขายเพื่อแลกเป็นเงินสดใช้จ่าย คำแพงแบกข้าวด้วยแรงกายและแรงใจ เธอขยันทำงานหนักแทบทุกวันจนหลังก้ง มือแตกเป็นรอยแผล แต่ยังยิ้มเหมือนเห็นกองข้าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันคือความมั่นคงของครอบครัว เมื่อขายข้าวได้เงินก้อนเล็กๆ เธอก็เก็บห่อผ้าใส่เงินไว้อย่างดี คิดว่าจะนำไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูก และเก็บไว้ยามฉุกเฉิน แต่เพียงข้ามคืนเดียวเท่านั้น หมิ่ง ผัวของเธอก็มายืนถือเงินไปหน้าตาเฉยๆ เงินนี้กูจะเอาไปซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ กูเบื่อใส่ผ้าเก่าๆแล้ว ไอ้พวกชาวบ้านร้านตลาดมันจะหัวเราะเยาะเอา คำแพงตกใจรีบเอ่ยห้าม พี่อย่าเลย เงินอันนี้ของลูกน่ะ มันจำเป็นต้องใช้ เดี๋ยวก็เปิดเทอม เดี๋ยวไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าไปโรงเรียน แต่หมิ่งกลับไม่สนใจ หัวไปตวาดลั่น กูบอกก็คือบอก เงินนี้กูหามาเหมือนกัน กูมีสิทธิ์ใช้ เสียงดุดันของหมิ่งทำให้คำแพงได้แต่น้ำตาคลอ พยายามกอดห่อผ้าไว้ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมปล่อยให้สามีคว้าไป รุ่งขึ้น หมิ่งใส่เสื้อผ้าใหม่เอี่ยม ออกไปที่ตลาดพร้อมกลุ่มเพื่อน กินเหล้ากินกับข้าวอย่างเอิกกระเริก เงินที่ควรใช้เลี้ยงลูก กลับถูกใช้ไปกับเสียงหัวเราะและแก้วเหล้า ชาวบ้านที่เห็นต่างซุบซิบกันว่า หมิ่งนี่มันไม่รู้จักเกรงใจเมียเลย เงินเมียมันก็หามาแท้ๆ กลับเอาไปถลุงจนหมด ไม่กี่วันต่อมา ลูกทั้งสองของคำแพงต้องไปโรงเรียน เสื้อผ้าที่ใส่ยังเป็นเสื้อตัวเก่า ขาดเป็นรูจนเห็นเนื้อใน ขณะนั้นเด็กในห้องหัวเราะเยาะ ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิ เสื้อทั้งเก่าทั้งขาดยังจะใส่มาอีก ไม่มีพ่อแม่ซื้อให้หรือไง เด็กน้อยน้ำตาซึมกลับบ้าน บอกแม่ว่าไม่อยากไปเรียนอีกแล้ว คำแพงกอดลูกแน่น หัวใจเจ็บปวดราวถูกฉีก แต่ก็ทำได้เพียงปลอบว่า ทนหน่อยนะลูก แม่จะพยายามหามาใหม่ให้ได้ให้ด้วยมากที่สุด ในขณะที่ลูกน้อยอับอายเพราะเสื้อผ้าเก่า หมิ่งกลับอวดเพื่อนบ้านด้วยการซื้อนาฬิกาใหม่จากตลาด ทั้งที่ราคาแพงเกินฐานะ ดูสิ กูใส่นาฬิกาเหมือนไอ้พวกที่อยู่ในอำเภอแล้ว ไม่ใช่ชาวนาธรรมดาหรอกนะ แต่แทนที่ชาวบ้านจะชื่นชม กลับหัวเราะเยาะในใจ เพราะรู้ว่ามันใช้เงินเกินตัว ขี้คุยแต่ไร้ค่า คืนนั้นคำแพงนั่งเย็บเสื้อผ้าเก่าของลูกใต้แสงตะเกียงน้ำมัน รอยแผลบนมือยิ่งชัดเมื่อถูกไฟส่ง ส่วนหมิ่งกลับนอนเหยียดยาวบนเสื่อกอดนาฬิกาใหม่กับเสื้อผ้าใหม่อย่างภูมิใจ คำแพงได้แต่ถอนหายใจ น้ำตาไหลเงียบๆ เธอคิดในใจว่า ชีวิตนี้เราคงต้องอดทนอีกนาน ถ้าเขายังเป็นอย่างนี้
เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน หลังจากที่มิ่งเอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือย ครอบครัวคำแพงก็เริ่มฝืดเคือง เงินที่ขายข้าวได้หายไปเกือบหมด ข้าวสารในยุ้งร่อยหรอ คำแพงต้องตื่นเช้ากว่าทุกวัน ออกไปหาปลาตามหนองน้ำ หาผักริมทาง มาต้มกินกับข้าวต้มจืด เพื่อประทังชีวิตลูกสองคน แต่แทนที่มิ่งจะเห็นใจ กลับยังคงเที่ยวไปบ้านโน้นบ้านนี้ ยืมเงินญาติพี่น้อง โดยอ้างว่าเอาไปลงทุนซื้อวัว ซื้อควาย ทั้งที่จริงแล้วเอาไปซื้อเหล้าซื้อของหรูหรามาใส่ เช้าวันหนึ่ง มิ่งไปหาพี่ชายของคำแพง ยกมือไหว้แต่สายตาเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ พี่ใหญ่ ช่วยกูหน่อยเถอะ กูอยากซื้อควายมาไว้ไถนา ปีหน้าจะได้มีแรงงาน ไม่ต้องเหนื่อย พี่ชายคำแพงมองนิ่งก่อนถอนหายใจ เอ็งแน่ใจนะว่าซื้อควายจริงๆ ไม่ใช่เอาไปกินเหล้าอีก มิ่งหัวเราะกลบเกลื่อน โอ้ย กูสัญญา คราวนี้กูจริงจัง สุดท้ายเพราะสงสารหลาน พี่ชายจึงยอมให้ แต่ไม่กี่วันถัดมา เห็นมิ่งใส่เสื้อผ้าใหม่ นาฬิกาใหม่ เดินอวดชาวบ้าน พี่ชายจึงพูดกับคำแพงด้วยน้ำเสียงกร้าว คำแพง ผัวเองมันไม่รู้จักพอ อีกหน่อยไม่เหลือใครช่วยแล้วนะ คิดเองก็แล้วกัน คำแพงยืนนิ่ง น้ำตาเอ่อ เธอรู้ว่าพี่ชายพูดถูก แต่หัวใจยังเลือกที่จะอดทน ค่ำวันหนึ่ง ลูกทั้งสองนั่งเฝ้าหม้อข้าวเปล่า เพราะแม่ยังจับปลาไม่ได้ มิ่งกลับเดินถือไก่ย่างกับเหล้าขวดใหญ่มาอวด วันนี้กูไปงานเลี้ยงมา ได้ของดีๆมา มากินกันสิ ลูกหันมามองด้วยสายตาเปล่งประกาย แต่คำแพงรีบเอ่ยห้าม พี่ ไก่นั่นมันของเพื่อนบ้านเขาแบ่งมาให้พี่กินที่งาน ทำไมเอากลับมาแบบนี้ล่ะ มิ่งตอบหน้าตาเฉย ก็เขาเหลือ กูเลยหอบมา ใครจะทำไม ลูกๆได้กินแค่เศษไก่ ส่วนพ่อกินจนพุงกาง ดื่มเหล้าจนเมาแอ ทิ้งลูกเมียให้นั่งมองหม้อข้าวเปล่าด้วยความหิว ไม่นานนัก ความจริงก็ปรากฏ เมื่อเจ้าหนี้มาตามเงินถึงบ้าน พร้อมตะโกนเสียงดังลั่น มิ่ง เอาเงินกูคืนมา เอ็งบอกว่าจะซื้อควาย แต่ควายอยู่ไหนล่ะ เสียงเอะอะทำให้ชาวบ้านออกมามุงกันแน่น ต่างซุบซิบว่า เห็นไหมล่ะ มันโกหกอีกแล้ว คนแบบนี้ใครจะช่วยได้อีก คำแพงอับอายจนแทบอยากหนีหายไป แต่ก็ต้องก้มหน้ารับแทนผัว หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่มีญาติหรือเพื่อนบ้านคนใดยอมช่วยเหลืออีก ทุกคนเอือมระอาและเริ่มตีตัวออกห่างจากครอบครัวนี้ คืนนั้นคำแพงนั่งมองลูกทั้งสองที่หลับไปด้วยท้องอิ่มเพียงเศษข้าว เธอเฝ้าถามตัวเองในใจว่า เราจะอดทนไปได้ถึงเมื่อไหร่ ผัวคนนี้ไม่เคยคิดถึงใครเลย นอกจากตัวเอง เสียงกรนของมิ่งดังลอดออกมาจากในมุ้ง ราวกับไม่รับรู้ความทุกข์ร้อนใดของเมียและลูกสักนิด กาลเวลาผ่านไปอย่างไม่ปราณี ฤดูฝนปีนั้น ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน น้ำในทุ่งนาเอ่อล้นกลายเป็นโคลนตม ชาวบ้านต่างช่วยกันยกของ ยกสัตว์หนีน้ำ แต่มิ่งกลับเอาแต่นั่งบ่น ไม่ลงแรงช่วยใครเหมือนเคย วันหนึ่งหลังกลับจากวงเหลว มิ่งล้มพับลงตรงลานบ้าน ตัวร้อนเผาเหงื่อไหลท่วมร่าง ร่างกายที่เคยอ้วนลงพุงกลับซูบซีด เพราะเหล้าและการกินอยู่ไม่เป็นเวลา คำแพงรีบประคองผัวขึ้นบนเรือนด้วยหัวใจร้อนรน ถึงจะเจ็บช้ำกับการกระทำของเขามากมาย แต่ก็ยังทำหน้าที่เมีย มิ่งนอนซมอยู่หลายวัน เพื่อนกินเหล้าที่เคยสนิท ไม่มีใครแม้แต่จะมาเยี่ยม เหตุเพราะทุกคนรู้จักสันดานเขาดี ยามสุขก็ใช้เพื่อนเป็นเครื่องสนองใจ ยามลำบากก็หวังจะขอความช่วยเหลือ คำแพงพยายามไปขอยืมเงินจากญาติ แต่กลับถูกปฏิเสธ คำแพง ขอโทษนะ ไม่ใช่ว่าเราใจดำ แต่ผัวเองมันทำตัวเอง ขืนช่วยไปก็สูญเปล่า คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางใจ คำแพงหุงข้าวต้มใส่เกลือเล็กน้อย ป้อนผัวด้วยช้อนเก่าๆ มือสั่นเครือ พี่กินหน่อยเถอะจะได้มีแรง แต่มิ่งกลับตวาดทั้งที่เสียงแหบแห้ง กูอยากกินไก่ต้ม กูอยากกินของดีๆ แบบเพื่อนกู ไม่ใช่ข้าวต้มจืดๆแบบนี้ น้ำตาของคำแพงร่วงทันที เธอไม่ตอบโต้ ได้แต่หันไปเช็ดน้ำตาลูกที่นั่งมองอยู่เงียบๆ ในที่สุดโรคของมิ่งลุกลาม หน้าตาซูบโทรมผอมจนหนังติดกระดูก วันหนึ่งเขาพยายามเดินไปหาหมอที่ตลาด แต่ไม่มีแรงพอกลับล้มฟูบตรงคันนา ชาวบ้านที่เดินผ่านต่างพากันมอง แต่ไม่มีใครอาสาเข้าไปช่วย มีแต่เสียงกระซิบ นั่นแหละกรรมของคนเห็นแก่ตัว ใช้ชีวิตไม่เคยนึกถึงใคร สุดท้ายก็เป็นแบบนี้แหละ มิ่งนอนตัวสั่น ใบหน้าเปื้อนโคลน ดวงตาเต็มไปด้วยความอับอาย นั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่าตนเองถูกทอดทิ้งจริงๆ คืนนั้น มิ่งนอนซบอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ เสียงไอใดแห้งสะท้อนก้องไปทั่วเรือน คำแพงนั่งพัดให้ด้วยใจที่แตกสลาย ลูกๆกอดกันเงียบๆมองพ่อที่ป่วยโดยไม่กล้าเข้าใกล้ มิ่งหันมามองเมียด้วยดวงตาพร่ามัว เอ่ยเสียงเบา คำแพง ไม่มีใครเหลียวแลกูเลยสักคน คำแพงเม้มปาก น้ำตาคลอ แต่ก็ไม่อาจพูดอะไรได้ เธอเองก็รู้ดีว่านี่คือผลกรรมที่มิ่งก่อไว้กับตัวเอง ความเห็นแก่ตัวของมิ่งเริ่มย้อนกลับมาเล่นงาน เขาล้มป่วย ไร้เพื่อน ไร้ญาติ ทุกคนหันหลัง เหลือเพียงเมียและลูกที่ยังคงดูแลด้วยหัวใจบอบช้ำ เรื่องราวกำลังเดินทางไปสู่จุดจบอันเจ็บปวดที่สุดในตอนต่อไป เสียงลมพัดผ่านซีฝาบ้านไม้ดังเสียดสาดไปมา กลางคืนหมู่บ้านสงบเงียบ แต่ในเรือนเล็กของคำแพง กลับเต็มไปด้วยเสียงไอใดแห้งของมิ่ง เขานอนซูบซีดราวกับร่างไร้ชีวิต ดวงตาลึกโบ ผิวเหลืองคล้ำจากโรคภัยที่รุมเร้า คำแพงนั่งข้างๆ คอยพัดให้ แม้ใจจะเต็มไปด้วยบาดแผล แต่ก็ไม่ทิ้งหน้าที่ของเมีย ความสงสารในใจยังมีบ้าง เพราะนี่คือพ่อของลูกสองคน มิ่งพยายามยกมือขึ้นมาจับแขนเมีย เสียงแหบแห้งเอื้อนเอ่ย คำแพง กูผิดไปแล้ว กูไม่ควรเห็นแก่ตัว แต่ตอนนี้ไม่มีใครเหลือเลย คำแพงเงียบ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอไม่ตอบ เพราะรู้ว่าคำพูดใดก็ไร้ค่า กรรมที่มิ่งทำไว้ทั้งชีวิตกำลังตามทวงคืน รุ่งเช้า มิ่งสิ้นใจอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ไม่มีแม้แต่เงินพอจะจัดงานศพอย่างสมเกียรติ ชาวบ้านที่เคยถูกเขาหยามเหยียดและเอาเปรียบ มองศพด้วยสายตาเฉยชา บางคนถึงกับพูดตรงๆ นี่แหละกรรมของคนเห็นแก่ตัว ใช้ชีวิตไม่เคยนึกถึงใคร สุดท้ายก็ตายอย่างไร้ค่า คำแพงต้องขอแรงเพื่อนบ้านช่วยกันจัดการศพอย่างเรียบง่าย ไม่มีเสียงร่ำไห้ ไม่มีคนมาเยี่ยม เพื่อนกินเหล้าก็หายไปหมด เหลือเพียงลูกสองคนที่มองพ่อด้วยความงุนงง และเมียที่น้ำตาไหล โดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเศร้าหรือเพราะโล่งใจ หลังเผาศพเสร็จ คำแพงยืนมองควันไฟลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เธอกอดลูกแน่น น้ำตาเอ่อเต็มดวงตา นี่แหละ จุดจบของคนที่ไม่รู้จักพอ เสียงกระซิบของชาวบ้านยังคงดังตามมา ผัวเลว มากๆ สุดท้ายก็ไม่เหลือใคร ภาพนั้นกลายเป็นความทรงจำสะเทือนใจให้กับครอบครัวและคนทั้งหมู่บ้าน คนที่เห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ตัวเอง ไม่เคยเห็นหัวเมียและลูก ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเกินตัว สุดท้ายจะเหลือเพียงความโดดเดี่ยวและความอับอาย กรรมที่ทำไว้จะย้อนกลับมาทันตา ข้อคิดง่ายๆที่อยากฝากไว้คือ โดยรู้จักพอเพียง ใช้ชีวิตอย่างไม่เกินตัว เห็นคุณค่าของคนใกล้ตัว อย่ารอจนเขาหมดใจแล้วค่อยเสียใจทีหลัง ความขยัน อดทน และซื่อสัตย์จะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงครอบครัวให้ก้าวต่อไปได้